ขึ้นในเงื่อนเป็นหายตัวไปแล้วว่าเดี๋ยวนี้
เอ้า ไปเถิด เฮ็ดหยัง
เออ เพชรเพชรเพชรสบายเพชร
หายตัวไปอีกแล้วบ่
เดี๋ยวผู้คนภูเขาอ่ะ
เออละสะโคม
สบายเพชรเดี๋ยวนี้เมาลิ
เขาใส่พริกหลายเด้
แกงหน่อไม้บ่เผ็ดบ่แซ่บได้
เดี๋ยวเรามักจี้จ้านะ
เนาะ
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเนาะ จะเฮ็ดมุกโบราณไร
ไผบ่บอดบ่
เจ้าฮะ
บ่เป็นบ่บอด
นี่ล่ะ พอแผดหน่อยเอ้ยคนเฮาเนาะ เฮ้ยเป็นได้เกินปะออด ตอกแล้วหรอบ่
ไอ้เทิด
บัดแรงๆยังเข้าไปเบิ่ง
แม่น
เทิด
อัปเดตไปฮอดใช้แล้วเฮาอัปเดตนะไปว่าเฮาค่อยอัปเดตเพราะว่า
ทำไม ยายังไม่ทันสุกนะ
ป้าให้ช่างเพิ่นเฮ็ดเพราะว่าย่านมันผิดพลาดมาแล้วเฮาผู้บ่เป็นช่างเนาะ
แม่นเฮาก็ค่อยอัปเดต
เฮาจับน้ำอยู่แต่ว่าเฮา
บอกเจ้ามามานี่นะ
บ่สามารถ เฮ็ดแบบนั้นได้เทื่อมันผิดพลาดมาช่างเพิ่นสิตีเฮา
ต่างที่ประตู
เด้
เดิน
ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน
เดี๋ยวเอานั่นนี่เด้อ
มามามา คนเอายังกับไผ่คนน่ะ
เอาไง
โอ้ยทั่วเนาะ
เอาไปถั่วไอ้เด้อ
เอาเธอเล่าไปได้นะ บ่บ่าววัด
ทางเขาจะตัดถิ่นเหมือนกันเขาในที่นี้เนาะว่ะ
เราไปทั่วที่ไอ้เถิดเนาะ
ไปกินลาบงัวอีก
ไอ้เทิด
ไอ้บอสเจ้าต้องรับผิดชอบได้
ลาบงัวลาบงัวมาอีก
ฮะ
เรื่องลาบงัวนี่ไปเว้าให้เอ้ยใบได้ยินแล้วพันเนาะ
แม่น
บ่าวบอสบ่รับผิดชอบ
เจ้าจิตัวนั่นนี่บ่บ่บ่ เจ้าจะเป็นคนกี่ตัวบ่
เด้เอ้ยใบแล้วสิลงมาพักผ่อนพักผ่อนเอ้ยใบ
ฮะ
เอาสินอนตัว
ข่อยโทรหาแต่เช้าเจ้าว่ากินลาบงัวตอนเว้นข่อยบ่ได้กินนวดข้าว
เออพักผ่อนพักผ่อนฟังความบ่าวบอสฟังความบ่าวบอส
เปิดในตัว
เจ้าว่าในไหนซะ
ซื้อแล้ว
ตอนเว้นนั่นแหล้วลาบงัวว่าซั่นข่อยบ่ได้กินนวดข้าวถ้าว่ากินลาบงัว
บ่ต้องเอาให้เด้อ เข้าที่ตัวแล้วบ่ต้องเอาให้เด้อพระ
โอ
อ่าน
พระได้ในพระน้อยน่ะ
้เราบอกพระ คุณ
บ่ต้องให้เลขให้หวย
หมดซององค์นะบ่ให้
บ่ต้องให้เลข
ถือเลขถือ
เลข
ให้หวย
หวยนะมันตัวเขานั่งซิวดูดควันนี่มันตัวเฮา
บอกดิพอนแล้ว
เฮ้ย
โอ้
เอาใบปัตตน
โอ้มาเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน หุงข้าวเจ้า
กินได้ยาว
เขาเจ้าหักยาด้วยนะ
เอายังใช่ข้าวเจ้าก็หุง
เอาใบคือนอนเว้นบาท
เรื่องเตื้อ
ได้ขอดอันนี้ก็ติดเนี่ยเห็นป่ะ ฮะ
โอ้ยหุงข้าวเจ้ากะ ล้างให้สะอาดแล้วก็หุงใช้หม้อจับเจือแล้วว่า
เอาไปกินข้าวอิ่มแล้วนอนเว้น
เมื่อแล้วใช่
กินบ่ได้ที
กินบ่ได้แล้วจะไปกินทุกที่
ไอ้เทิด มานอนน้ำเมียด่วนเลย
ว้าดอกบ่าวบอสอยากให้เนาะหมู่นอนน้ำเมียกลางเว้นเดี๋ยว
หลาย
โอ้
นี้
ย
เออดิเถอะ
แล้ว
ว่าไปด้วยที่บ่าวบอสเนาะก็ยังอายแล้วให้นอนน้ำเมียกลางเว้น
แม่น พี่น้องโอเคพี่น้องจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราแข่งเด้อพี่น้องสบายดีและสวัสดี
พอแพทย์จบหลายคลิปแล้วได้
เอาให้มาได้นี่เฮ้ย
เดี๋ยว
พอแพทย์ถ่ายนั่นได้น่ะ
ให้เลยเถอะ
แต่พอให้สิจบคลิปไว้แล้วพอแพทย์ เอาเขา
นิ่นลายก็บ่นิ่นยาว
มันอันนั้นดีบ่เฮ้ยมัน
โอ้แม่นข่อยลงคลิปบ่ได้ถ่ายยาวนะบ่บอส
เนี่ย
แต่เจ้าลงเป็น3-4คลิปแหละข่อยยังไม่ลงจะคลิปเจ้า
ถือเลขถือหวยนี่มันตัวเขานั่งซิวดูดควันนี่มันตัวเฮา
เออมันเนเถิดเกลือมานะเดี๋ยวเถิดแท่งมาแล้วนะ
แฟนกูคนแล้วมาปล่อยเด้อ
แม่น มาน้อยข่อยกำลังนั่นเถิดเลย กำลังดีบริทายพญาตินั่นแล้วนะ
บางยอมส้มหรือบางยอมหวานนี่
เออไปซื้อยาเมื่อทายพญาติให้แล้วโอ้ยกินข้าวดีขนาดวันนี้
โอ้ยจานแก้วมันกินส้มแล้วไป
ย่านะเถิดพอบอสชวนกินอยู่หั่น เราสิบ่ออกไปน้ำข่อย
หมดแล้วกินส้มพี่เชื่อผู้ใดชิบออกไป
อัพคลิปน้ำข่อยได้เราบ่อยากออกไปน้ำข่อยจังดิ
อยู่นี่สองอยู่หันสามเพิ่นนะ ห้าละหมู่ห้ากัน คลิปที่สามกำลังถ่ายอยู่นี้ กินไหมเก่งฮะ
สี่บ่ว่าสี่
อยู่หันนะ
เดือนสองหนึ่งสอง
ยอมรับว่าแห่นี่เก่งแฮง
ว่ากันเฮียนะบ่
ฮะ
ว่ากันเฮีย
จนป้าออดบอกว่า ดีกว่าหมู่
ปอดย่องข่อยดีก็โม่
แม่น
ปาดจ้ะ
เนาะเบาลีหน้ามาดไปพอมา
อ๋อ
ดีก็บ่ทุกคนนั่นแหละผู้ใดสิว่าข่อยดีก็โม่
เอาป้าออดแล้ว
ปอดย่องข่อยดีก็โม่เอ้ยดีน้ำกันเบิดทุกคนเด้อ
บ่ไหน
บอกแล้วป้าออดเราเว้าไปซื้อ
สบายนอนแล้วพักผ่อนแล้ว
อันนี้เนาะเพิ่นว่า มีเฮือนอยู่แล้วอะ เฮากินเฮาพักผ่อนอยู่เฮือนเฮาเองบ่มีไผเว้าให้เฮา นี่ล่ะคนทำความดี
บ่ได้เราถึงเราสิไปอยู่แต่เราฮู้จักบ่งอยู่หม่องเซาหั้นนะค่ำมาเราก็มาพักมาเซาคือว่าบ่ไปทั่วทีปหั้นนะ
คันไอ้เทิดอยู่เนาะ
มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแม่นมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เฮือนอยู่ซานสบายเถิดอยู่
ก็ ต้องห้ามไอ้เทิดได้อบัดนี้
สบายนี่อาการเล่าเป็นที่ปกติแล้วใช่ไหม
ไอ้เถิดไปให้ต้องบอกเราเลยเถิดเด้อบัดนี้เด้อ
มื้อนี้นะปกติที่สุดเลย
อ่ะ
เราเตรียมไว้กินลาบงัวแต่เราผิดหวังนี่
คิดหวังว่าสบาย
บ่บอสอย่าเฮ็ดนั่นได้บ่บอสเด้
จะทำแบบนี้อีก
อย่าทำแบบนี้นะ
บ่บอสเป็นอะไรบ่บอสนายเทิด
ข่อยจะไปชื่อ
เราเป็นคนแบบไหน
ข่อยจะไปชื่อกระเป๋าลี่ได้เธอจะบ่ไปนะ
เอาเงินมาเดี๋ยวนี้นี่เนาะ
ชื่อ
เอาเงินมาเดี๋ยวนี้
เอาวัดนะที่
เฮ้ย <coughs> แม่นลีบ่บ่บอส
เธอเราบอสที่
ฮะ
แม่นลีบ่
แม่นแล้ว บ่ปานลาวเฮ้ยเนาะ มันนั่งนะเธอ คอยข้านย้ายกล้องได้นะ
มีคนว่าเบาลิเป็นน้องเบาบอสเด้ FC เพิ่นยังบ่จักเบาลิเป็นน้องชายคานตามหลังกันมาก็เบาบอส Channel เด้อพี่น้องเห็นเบาลิถ่ายถ้าพ่อเพิ่นลงว่าใช่พ่อเบาบอสไหมเนี่ยว่า
อ๋อ
<laughs> ยังมันกับผู้เดียวกันนั่นแหล้วว่าโอลีว่า
บ่ เพิ่นว่าบ่แม่นพ่อเจ้าบ่
แม่น
เป็นพ่อวัด
ใช่พ่อเบาบอสที่ป่วยไหม
อ๋อเพิ่น
เบาลิก็บ่จักความตอบเลย
เอ้าเพิ่นก็ยังบ่ฮู้เนาะบางท่านเพิ่นก็คิดว่า
เพิ่นเข้ามาใหม่บ่
แม่นคิดว่าเป็นพ่อวัดผู้เดียว เอ้ยบ่ดิ
แบบพ่อลูกแพทย์โตโต้ตาต้านะใช่พ่อลูกเป็นโตโต้ตาต้าไหมเนี่ย
<laughs> ก็จะมาดีดค่อย
แต่แล้วบางคนเพิ่นอาจสิแบบติดตามใหม่หรือว่าจังใดเนาะพอ่ต้องแพทย์เพิ่นอาจสิบ่ทันฮู้
แม นแม่นแม่นเพิ่น สิบ่ฮู้ได้
ที่จริงนะเบ้าลิกับเบ้าบอสน่ะค้านต่างตามหลังกันมาเด้อพี่น้องค้านงาบตามหลังกันโลดเนาะคือกระปูนี่นะพี่น้อง
อ๋อโต
ค้านตามหลังกันเลย
บ่เชื่อดอกข่อยว่า
พ่อแพทย์ได้ยังในเบิ้ง
บ่แม่นบ่เชื่อว่าสิคลานตามหลังกันมา
เอ็งเล่เอ็งเล่
เบิ้งก่อนเป็นยังนะ
อันนี้
อ่า
อันอะมุดอันนี้ข่อยตะกี้มันอยู่ในถุงนี่ละ
เจ้าสิเอาไปยังไงนะ
มันเนี่ยติดคือเฮียวัดนี่แล้ว
ย่อเบิดชามเจ้าขึ้นจากไซนะ
ว่าไปบ่ได้มีหาคอยเอาไว้อยู่เฮือน
เอ้ามื้อนั้นข่อยยังเห็น
ฮะมีแต่กันสร้างอะไรนี่
เออข่อยสิเอาไว้แล้วสบัดนี้
คอยจะถือไปแล้วแท้ๆ
พยายามจะถือแม้มันย่อได้บัดสุดท้ายนะ
เออ
มันแล้วจากใช้อย่างเงาเนาะ
เออ
แม่นเนาะเอาวันนี้ก็จ้ะ
ใช้บ่ได้เลยเนาะ
แม่นมันย่อของข่อยนะมันมีในโทรศัพท์เลยเด้อของข่อยนะ
เอาได้แรก
โอ้ย
เอ้า
ปึ้มในโทรศัพท์มีเลย
เฮ็ดในข่อยก่อนน่ะ
บ่ได้ให้ธนาคารเขาได้เห็นให้
มื้อนั้นคอยโทรตามอยู่เขามาสิเปิดให้เนาะ
เออ แม่นเนาะ
บ่แม่นปึ้มนะมันอยู่ในโทรศัพท์เลยในแอปเลยปึ้มนะมันมีปึ้มในหันเลยบ่เอาปึ้มไปก็ได้เห็น
ไปยังหาเบิ่งนี่นะ
บ่ได้มีเลยข่อย
หยังก็ได้
อ้าว
พ่อลูกแพทย์ผมมี
เออ
บ่เกี่ยวกับปึ้ม
อ่า
ฮะ
ไปยังหา
ใบนะ
ใบกือ
ใบคือโอ้ยใบคืออะไรได้บ่ โหแท้
โอ้ย
เออย้าย
รบกวนเพิ่นนอนในเถิดบ่ตอกบ่ตอก
อยากได้นะก็เพิ่นพักผ่อนนะ
แล้วจังตอก นอนหยอกเพิ่นน่ะนะเถิด
เพิ่นค่อยไป นอนยอกเพิ่นนี่
หอมแก้มเพิ่นน่ะ
ค่อยถ่ายคลิปนี้แล้วค่อยออกนอก
คนรักกันต้องหอมแก้มกันจูบหน้าผากกัน
จอแจดจอแจดบ่
สบายคือปกติแห้งแท้
ไอ้เทิดน่ะได้เริ่มไปไกลเดี๋ยวนี้นะ อุ้ย ว่านสบายสิผิดปกติบัดมาเบิ่งมื้อนี้บัดกลับแต่ละปัดพี่น้องเนาะคนนี่ผู้ละ50นะพอดีฮอด100น้อยเทิดเนาะ ว่าละ
แต่เทิดกัน วานนี่มักปลาออดอันสบาย
จะไปเว้าวันนั้น
อย่าไปเว้านั่นว่าบอส
ฮะ เจ้าจะให้ปะ ยังบ่ให้
เราสิเดือดเนาะ
บ่เดือดได้บ่ดิ
โอ้ยแล้วเดือดขนาดอยู่นี่นะ
เราฮู้ว่าเฮาหยอกเด้พ่อน้องแพทย์
เออ
เนาะ
ท่านคอยเอาไอ้เทิดไปให้ป้าออดได้
อันนี้นะบ่แม่นว่าข่อยย่องเอ้ยใบเด้อ2-3มื้อนี่ข่อยเข้ามาน่ะไอ้เทิดน่ะ กินน้ำเอ้ยใบ เอ้ยใบมาเฮ็ดกินว่านี่เราได้ปลามากินไอ้เทิดกินน้ำนะก้าวว่า ไอ้เทิดใช่เอาเบ็ดกุ้งบ่ถือจักโต
บ่ถึงได้ไหน
ได้บ่วานนี่
สบายอยู่ในต่ำก้อยกุ้งวานนี่
เช้านี่ใช่ชามด่างบ่ถือจักอันบ่ไอ้เทิด
เอ อ มื้อเช้านี่นะแม่นอยู่วานนี่เราได้ยามตอนเนาะ
น้อยเดียว
กลุ่มลูกกลุ่มเมียอยู่ได้เถิดจ้ะ
จงหัวปลาไว้ให้เมียแกงหวานไอ้เทิดเฮ็ด โอ้ยอันนี้ว่าพ่อแพทย์มาเห็นฮึว่าเอ้ยใบแกงปลาแท้แกงหัวปลาหันก้างมันหัน
ให้แกงก้างปลา
แม่
พ่อแพทย์
เออเอ้ย
กับปลาดุก
ค่อยตีอันนี้กระดัง
แล้วจงปลาดุกตัวหนึ่งเด้
จะเคยบ่อย่างน้อย
แล้วจงปลาดุกให้ตัวหนึงไอ้เถิดวัน
เอาใบนะข่ามาตีนะ
เอ้านมเพิ่นบ่กินบ่นั่นใช่น่ะ อืม
ใบนะข่ามาตีพ่อแพทย์เบิ้ง
ว้าย
นี่พ่อแพทย์
ผักเด้
เมื่อเมียจะนอนไอ้เทิดก็ทำแบบนี้ ไอ้เทิดทำแบบไรนะ ไว้เทิด อ๋อที่โทษพี่น้องเนาะ
ตามแจ้กินมึงย่อมบ่ค่อย
ดีมกดีใจนะไอ้เทิดที่ ได้เมีย อันหูจักควมพี่น้องเอ้ย เอ้า พอน้องแพทย์ เฮ็ดหยังพอน้องแพทย์นะ
ก็สิปล่อยคลิปเอ้าสบายดีพี่น้องขออนุญาตปล่อยคลิปก่อนเด้อ
ปล่อยไป หากินหญ้ากินหยังวะ
ปล่อยไปใช้อะนะ
ปล่อยให้พ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่นได้เบิ่งได้ชมมาแล้วบ่ได้
เอา ดีดีดี
คือ
เพราะว่าข่อยมาก่อนหมู่หักแต่ว่าให้ลงน้ำหลังหมู่
ก่อนในสาย
มานำกันบ่มื้อนี้
พร้อมกัน
บ่ได้ข่อยเข้าไปฮอดจอดรถจึกแต่เจ้าก็ จอดจึกนี่
โอ้
ฮอดก่อนบ่ได้เอา
เอาได้ยังไปเซอร์ไพรส์มาเนี่ยเล็กกระปูบ่
<laughs> แม่นได้กระปูกับเข่าวสอบหนึง
แบบไว้กินกับลาบงัวบ่บอสบ่
แม่น
บ่บอสว่าจังได๋ซะนะเข้าบ่เพชรน้อยแก่มาละได้
งานใหญ่เลย
พ่อแพทย์หายากเลยนะหมู่
ให้เรากินน้ำแน่
เออใช่ครับ
นมดีซื่อ
บางยมก็กินบ่พอน้องเพชร
แม่น
เพิ่นบ่ปันเจ้าบ่
ถ้าปั่นอยู่แล้ว
นมส้ม
อ่ะบาดนี่
ข่อย
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาแล้วสบายด
ตัดจักกะทีเลยเนาะว้าว
สบายีดีจะได้ คลิปก็ ต่อกันเนาะ
เออข่อยต่อกันเด้อ
แม่น
ต่ออยู่นี่แหละจังไปเนาะ
ต่อแบบไหนนะ
แม่น
ต่ออยู่นี่แล้วจะไปลงคลิปอันนี้
แม่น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 
ต่อแบบไหน
เอ้า นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เอ้า เอื้อยใบพักผ่อนได๋พ่อน้องแพทย์เอ้ย
หลับแล้ว กินแกงหน่อไม้อิ่ม
นอนศาลาหลับตา อ้ายสิกล่อม
ป้า เบ็ดชิดไอ้เทิดได้น่ะ ไอ้เทิดชิดเบ็ดหมานได้เทิดแต่เก่า
หมานบ่
หมาน ไปชิดแข่งกับข่อยเลยเทิดเด้ ข่อย
ชิดแข่งมันก็เจ็บตั๊ว เอ้า ก็แข่งละชิดนี่
ข่อยชิดเบ็ดเก่งเลยแต่เก่า
เก่งส่ำใดล่ะ
เก่งอยู่
เทิดสิเฮ็ดหยังก็
เอ้ย
เฮ็ดเบ็ดคิดหน่อยเถิดเนาะ
นี่แหละ
ใช่ป้อมบ่ใช่เถิด บ่ใช่ได๋ ผู้ใดใช่ป้อม
เอาเบ็ด
ใช่แล้ว มันเวลามันแหบมันจั่งฮู้
เออ ไอ้เทิด ไปชิดในลูกหน้าตอนเจ้า
มันบ่ได้หมานเด้ ใส่ป้อมฮะ
ปลาหลายแฮง
พ่อแพทย์ว่าบ่หมาน ตั้งบ่ได้เป็นชิดเนาะ
พ่อแพทย์บ่เคยชิด ของในคนบ่ได้เคยเฮ็ดก็เว้า
แม่นบ่ ไปชิดแข่งกันเลยกับข่อยฮะ
ชิดแข่งมันก็เจ็บแล้วนี่วะ ชิดปลา
ชิดปลาเซ็งกันกับข่อย ผู้ใดสิได้หลาย
ไปหาเทิดชิดเบิ่งไปเดี๋ยวนี้
บ่แล้ว ข่อยอัพคลิปอยู่
ข่อยสิพาเราไปซะ
ข่อยก็ถ่ายไว้ไป
ในตุกลุกอันนี้
อันนั้นบ่ แต่เจ้าเอาถิ่มลงเลยให้รอให้มันตอดนะบ่ แล้วจั่งเบิ่งความมันอะไรวะ
คันมันนุ่มไปก็ดึงตุ้ยขึ้น
เสร็จเลยจ้ะ
เออ
พ่อแพทย์บ่ได้เคยใด แล้วเคยแต่
แล้วคือนั่นนะ เฮ็ดติด ติด ติดเลยนะ ถืกมันแฮงเลยนะ สูตรวิธี
บอยว่า
ชิดเบ็ดนะ
บ่ได้เคยชิดเบ็ดติ
เออ ว้าว
โอ้ ตะลีอะวะ ว่าหรอกมัน
ไปไสโล
สิตั้งกล้องทางนี้ตะ
ปลามันคาบขี้กั๋วนั่นได้ จะใส่ขี้กั๋วนะ อย่าใส่ไหม
บ่บอสบ่ให้ใส่เบ็ดบาดนี้ ก็บ่กินแล้ว บ่ถืกนะ
หนัก
หนักเพียงเขาเสียบเหยื่อมันก็หนักแล้ว
ข่อยสิเล่าสู่เจ้าฟัง แต่เจ้าเชื่อบ่
ไอ้เทิด เอาหมากเบ็ดใหญ่แฮง
บ่ดี
หมากชีดเบ็ดน่ะ ปลาบ้านเฮาน่ะ หมากเบ็ดทอง หมากเบ็ดน้อยๆ น่ะ
เบอร์ใดอะ
น้อย
เบอร์ 20 บ่
แม่น
17 เนี่ย
17 มันใหญ่โพด ขนาดใส่เบ็ดกบข่อยยังใส่ 18 ล่ะ
19 ของข่อยเบ็ดกบ
เว้าไปอยู่หั่น
อาลีได้
กบเพียงอะนะ
ติดดีได้
แล้วหวกได้น่ะ
เฮ็ดหยัง
ใส่เบอร์
เบ็ดกบ
19 เพิ่นว่านะ ใส่เบ็ดกบนะ
น้อยแฮงเด้
เออ
ติดดี แต่ว่าดูดไวได้
18 ยังน้อยเลยน้อยบอด
ติดดีแต่ว่าดูดไว
เสียบไปเดือนตัวหนึ่งได้จักอันน่ะนะ
บ่ได้
เสียบแต่ข้อการได้
แม่นนะ พ่อแม่ ฮะ เสียบบาทเดียวได้
ฮะ ติดดีไงแต่ว่าหลุดไว
ตั้งแพทย์ใช้เบ็ดบ่ได้เป็นเนาะ
เออ
เมียข่อยใส่
แต่ว่าคันซื้อเฮาเมื่อใส่แถวหน้าลาวเจ้าได้เป็น
ล้านเนาะ
โอ่งพุ่นเนาะ
เจ้ามือใส่แข้งรถกับแม่น้องแพทย์นะ ว่าสิหมาน
เจ้าบ่ได้เป็นบ่นี่
เป็นอยู่ข่อยก็ได้ หากแต่ว่าบ่ได้ใส่
สบายเป็นหยังมานี่
เรานอนพักผ่อน
จังอันปกติ
บ่ เราผิดหวังนะ
หวังหยัง
ผิดหวังที่บ่าวบอสเฮ็ดแบบ ทำแบบนี้แล้ว
บ่ค่อยแปลกแล้วผิดปกติแฮง ไอ้เทิดเอายาหากินบ่
กินจุมื้อแล้วบ่
บ่แม่นได้บ่ บอส
กินจุมื้ออยู่บ่ยา
เราเริ่มดีขึ้นแล้ว เราผัวเราน่ะ
บ่ได้กินเลย
ต้อง
มันเป็นได้เบิดได้
กินนำลาวเด้ แล้วตั้งใจได้ล่ะ
โอ้ บายๆ ให้กินนำได้เถิดเด้อ ให้กินนำได้ยาเด้อ
แม่นบ่พอลูกแพะ
แม่น
เบิ่งอีโดโดล่ะ
เว้าลิ้นอยู่หั่น
ไม่ต้องกินเนาะกินยาเรื่อยๆ
เว้าลิ้นอยู่หั่นเนาะพ่อเพชร
แม่น เฮาสิคร้านได้เด้อ
เดี๋ยวยามแลงนี่ข่อยสิชวนเจ้าขึ้นดอยขึ้นหยังพุ
กินเนาะ กินบ่
โอ้ขึ้นไปยังลอยนะ
เช้าเลยวะ
ลอยแบบได้ลอยนะ
ขึ้น
ขึ้นภูนะบ่
แม่น
ชวนไอ้เทิดขึ้นน้ำได้ซะ
ขึ้นดอย
น้อยเทิดเนาะ เฮ้ย ชวนไอ้เทิดไปอยู่หั่น
กบหลายนี่กบเนาะมันเคยไง
เอ้า บ้านจะฝนตกบ่พ่อเพชร
โอ้ยแฮงได้มื้อเช้านี่
อ้าว
ฝนน่ะแฮง
ข่อยอยากให้มันตกอยู่บ้านข่อยสิไปจามเอาปลาข่อยฮะ
พี่เดี๋ยวบ่มีคน
บ่มีผลน้อยเทิดมาพี่
ซ้ำเยอะ
มื้อเช้านี่บ่ค่อยว่าสิออกจากบ้านได้บ่บ่ซั่นแฮงซ้ำ
อยู่ทางบ้านข่อยยังเต็ก
ข่อยจักตอกไว้น่ะจนบ่ได้ตากแดด 2-3 มื้อ2 มื้อเรา3 มื้อเรา3 มื้อนี่แหละ เริ่มจักแล้วบ่ได้ตากแดด
บ่ว่าดอก
เพิ่งลงมาซื่อๆนะ เข้ามันออกมาเดี๋ยวได้สิได้ใกล้สิได้เกี่ยวเลย
บ่ว่าแล้ว
สิเมื่ออยู่บ่เธอสิเมื่อซอยข่อยอยู่บ่เกี่ยวข้าวนะ
มา
เมื่อ เฮ้ยเมื่อบ่ได้แล้วอัดสามเลยเธอเนาะ
แหงได้
จ้างข่อยได้อพ่อเพชร
ฮะ
จ้างข่อยมาช้อนน้ำ
จ้างจะมาซ่อนน้ำ
แม่น
เมื่อกินต้มไก่เมื่อเกี่ยวข้าวซอยข่อยเนาะ
ข่อยบ่เกี่ยวได้อข่อย
เออมากินต้มไก่นะคั่วไก่ก็ได้ถ่ายคลิปก็ถ่าย
ถ่ายคลิป มีสัญญาณอยู่ว่าน่าจะ
เฮงเฮงกว่านี่หลายเท่า
มือเท่าไรจะสิจ้างนายเทินนะ
ซ้ำอยู่ในบ้านข่อยนี่นะ ฮะ
มือเท่าไรสิจ้างนายเทิน
มือละ
เนาะเอ้ยใบเนาะ
มือนี่แล้วน้อยเถอะเนาะ มือซอยนี่แล้วน้อยเถอะเนาะ ได้สิมีเงินมีคำ
ข่อยสิอันนั้นได้
ฮะ
ข่อยสิมาช้อนเอาไอ้เทิดแต่ละมื้อน่ะแล้วเจ้าล่ะ ถ้าข่อยสิซิโน
โอ้
เจ้าต้องจ้างข่อยมื้อละ5,000 บาท
มือจะใส่น้ำมันให้เจ้าบ่ ใส่น้ำมันให้ชูมือบ่5,000
แม่น
บาทใบนี้
ไปได้มิกแล้วเก็บได้
ที่จะใบได้นะไปจดเลขให้อยู่
หอมดอกผักขะแยง
เลขยังออกเมื่อคืนนี่เถิด
จาก
มาบอดเด้
อยากมู่บ่ ไปสิเล่าให้ฟัง
หูอยู่บ่ได้ช่วยบ่ได้ซื้อดอกอยากถามซื่อ
แปลว่าเฮาบ่ได้ค่อยลิ้นเลขนะ
แม่
บ่ฮู้
อยากฮู้บ่ว่าเลขออกอย่างคืนนี่
บ่วันฮู้บ่
ฮู้แล้ว
เป็นช้าง
15
อ่ะพี่น้องเนาะ
เลขยังเลยเลข 15
นี่ละ
เลขหนู
กะแล้วก็ได้